บ่แม่นนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านที่มาเก็บนะครับ คือกันซื่อๆนะครับ อ๋อเห็ดผึ้งไข่ อันนี้มัน <coughs> เห็ดหยังครับ อืม ขาวนวลงามดีแฮงนะครับเนาะ อ้าวต่อด้วยเห็ดผึ้งไข่นะครับมาเห็ดผึ้งเหลื่อมแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็พวกเขามารับชมใหม่ทั่วโลกนะครับเนาะ วันนี้ก็พบปะกันกับบ่าววินวินนี่เก่าครับในเสาร์ วันพุธที่สิบห้า สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ วันนี้ก็เข้าไม้มา เช้าๆครับประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับตอนนี้แต่ว่าอากาศยังมืดครึ้มคือฝนจะตกนะครับ พิกัดมื้อนี้ก็สิเข้ามาป่าหนองแปกนะครับในเขต บ้านหนองแปกป่ารอยต่อกับหนองจองนนทองนี่แหละนะครับเนาะ ในตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ หลังจากเมื่อวานเฮ็ดคือจังสิไหวเนาะครับเนาะไปเบิ่งว่าสิมีเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ครับไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลา นี่นะครับสภาพป่า สภาพอากาศครับ ฟ้าครึ้มแต่เช้านะครับมื้อนี้ อ่าเข้ามาก็ พอดอกแรกแล้วนะครับ เห็ดผึ้งไข่ล้างแตกเลยนะครับ แต่ว่าดอกงามอยู่ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ ผึ้งไข่ดอกสวยๆอยู่ครับ เห็ดแป้งหรือว่าเห็ดข้าวดินนะครับ แกงใส่กันครับ ดอกนึงครับ เห็ดหยังครับบันเห็ดระโงกเนาะครับ ดอกบานครับ เอาได้อยู่ครับเนาะ แหลกๆต้องเอาซะก่อนนะครับมื้อนี้ ตัวเสือปล่อยไปลายมือแล้วนะครับ หากันไปเรื่อยๆเนี่ยนี่นะครับสิบห้ามิถุนายนนี่ก็ได้ คนครับเห็ดผึ้งไข่ครับ พูดอีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกยังสวยอยู่นะครับ อืม ขาใหญ่ๆใส่สวยๆเลยนะครับ ผมบานเมียนแล้วครับ ผึ้งข้าวจัาวหรือว่าผึ้งไข่นะครับ อ่าหลุดมือครับ อีกดอกหนึ่งครับ ตูมสวยๆ อีกนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ อ่าเอาทีละดอกนะครับ มองปิดไว้เมื่อวานเมื่อท่านได้ไปเบิ่งอยู่นะครับพุ่นละครับขากลับพุ่นละนะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิเหลือบ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้อากาศอบอ้าวแห้งครับ เห็ดก็ออกป้าปลายนะครับเนาะ อีกนะครับ ไปเบิ่งเซลได้บ่นะครับ อืมทองแดงนะครับ ได้เป็นเสือนะครับเนาะ ไปเบิ่งดอกคุณครับ ดอกนี้ได้อยู่ครับ เพิ่งค้าคนครับ ว่าเห็ดผึ้งเหลื่อม อ้าวต่อด้วยเห็ดผึ้งไข่นะครับมาเห็ดผึ้งเหลื่อมแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ยังแข็งดีนะครับ เบิ่งทองครับสีครีมนวลดีแห้งครับ ไปเรื่อยๆน้ำบริเวณนี้เคยเห็นอยู่ด้วยครับคุณครับ ครับดอกที่สวยเลยครับ ดอกนี้ครับ ยังแข็งแข็งอยู่เลย นี่นะครับเห็นไหมครับ อีกดอกหนึ่งครับแมนบ่ครับ เบิ่งทองแมนอยู่ครับเนาะ หอยทากมาแทะกินเปลือกในเพิ่นนี่ครับเห็นบ่ เป็นสามสันเลยครับดอกเห็ดชนิดนี้อีกครับดอกหนึ่งครับ นะครับ ขายาวๆเลยไต่เงาเงี้ยวปลาครับ นี่ใบเงี้ยวนะครับ นี่บ่แม่นเลยครับพ่อแม่พี่น้องท่านที่มาเก็บนะครับ คือกันซื่อๆนะครับ เห็นบ่ครับขาเป็นสีเป็นเส้นเป็นใหญ่เนี่ยนี่นะครับนั่น ดอกก็สิเป็นคือเห็ดดอกนี้นะครับบ่คือเห็ดเผิงแต่ว่าหลังคือกันขนาดครับเห็ดพิษนะครับ ท่านที่มาเก็บก็ระวังนะครับเลือกเบิ่งดีๆครับครับของแท้จังลักษณะเนี่ยนี่ครับ แต่ว่าดอกนี้อ่อนนะครับเป็นลาก็ขมแห้งกันครับเป็นพิษเป็นอันตรายกันครับ เก็บไปกับไปเลือกเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ อ่อนๆเนี่ยนี่ขมแห้งครับ นี่ครับ signature หรือเอกลักษณ์ของเขานะครับเป็นขาวๆแข็งๆเลยเลยครับ ท้องก็จะเป็นแนวนี้ครับ จนปลอดภัยแกงหวานหอมครับ ครับ มื้อนี้ก็ยังมีเป็นหมูอยู่นะครับหมูใหญ่อีกนี่เลยครับนี่ ตัวกลตาละหมูหนึ่งนะครับทั้งเห็ดระโงกเห็ดทั่วไป งามขนาดครับดอกนี้ ขาดการยังบ่ได้อีหลีนะครับเห็ดปีนี้คือผมบอกไปเมื่อวานนี่นะครับ เห็ดระโงกบานครับจนหล่มนะครับระโงกขาว ทำภารกิจคือเก่าครับ เอาเหตุมาแล้วนะครับเนาะ นี่ครับดอกนี้ บัดจะไม่มาก็สิมีอีกเลยครับนี่อยู่ นำกันกับผมเห็ดเผิงไข่นี่แหละนะครับ เห็ดหลากหลายอยู่ครับถ้ายามออกครับ วางเสือธรรมชาติครับมาเอาเห็ดผึ่งขาลายกันต่อครับ ได้อยู่นะครับดอกนี้ มีอีกนะครับ อืม ขาวนวลงามดีแห้งนะครับเนาะ อันนี้มัน <coughs> เห็ดหยังครับ ใช่เห็ดระโงกได้ครับนี่ เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งเลยครับ อืมโอ้โหบ่แม่นบ่มั่นใจบ่เอานะครับเนาะ ปล่อยไปนี่แหละครับคาเป็นเห็ดระงากอันตรายครับ เห็ดเผิงยังครับบัน เผิงขาลายนะครับ เห็ดเผิงไข่อีกกอหนึ่งนะครับเนาะ บ่ได้อีกครับ เห็นบ่นี่ครับเป็นลานะครับ จับเบิ่งกระหูครับอ่อนๆอ่ะปล่อยไปเป็นเสืออีก เผิงขาลายดอกนี้ได้บ่ อืม อ่ะเป็นเสืออีกครับ <laughs> ปล่อยเสือแล้วมื้อนี้นะครับเนาะ หาเหลือกเอาดอกงามๆนะครับ มันก็ไปแกงก็ได้อยู่ครับแต่ว่าปล่อยไว้นะครับ ยามออกได้หลายมันจังสิหลายครับ เห็ดแป้งนะครับหรือเห็ดขาวดินมัน เอาไม่สีนะหลวงพี่กับเณรหน่อยบ่ทันเห็นอยู่นะครับ ละโงกบ่ทันเห็นอยู่ครับมื้อนี้ เห็นไข่เดียวครับแต่เช้าๆเขามาใหม่อยู่นะครับเห็ดแป้งนะครับบัด เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดหน้าขาว อันนั้นนะครับบ้านตอนนี้ก็เวลาบ่ทันสายเลยครับ สามสี่โมงเช้านะครับ ตัวไปคักเลยครับ หกกับไปแปนกับไปแล้วครับหมุนไปสู่หมองนะครับเนาะ เห็ดยังบ่ทันออกครับ ก็ออกมีแต่เห็ดผึ่งไข่นี่แหละนะครับกับ เห็ดผึ่งขาลายอันนี้นะครับนะ ผึ่งขาลายกระดอกบานๆและโงกกะบานหลายครับ จะออกจังไงดอกเห็ดปีนี้ไปครับไปสรุปเห็ดกันมื้อนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่แหละนะครับเห็ดของเฮาครับ ได้แกงหนึ่งนะครับ เลยตัวกลตาขึ้นมาเนี่ยนะครับเนาะ ครับ คือว่าถ้ากินสองสามคนนี่ก็จะพอดีนะครับ ถ้ากินผู้เดียวนี่ก็คือสดกินเล่นน้ำนะครับแซ่บๆเลยนะครับเนาะ ไปนี่ก็ใส่หนึ่งคัดแยก ส่วนหนึ่งแกงนะครับส่วนดอกตูมดอกอันนี้ก็จะเลือกไว้ ซีนแพ็คสะสมไว้นะครับ ไว้จะกินยาม อึดขาดว่าสิอึดอีกเป็นอาทิตย์อยู่ประจักนะครับครับเป็นไงเป็นไงเฮ็ดของเฮามื้อนี้ ในเท่านี้นะครับเนาะ ไปคักแล้วครับ <laughs> ก็มีเฮ็ดเพิ่งไข่ครับผู้ใดหูไม้หูหยังก็ เขามาเบิ่งได้นะครับ ดอกตูมมันก็ยังมีอยู่ครับ หมองปกไว้เมื่อวานไปบ่ทั่วจะนะครับเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นไปกันเสียงรถดังหลายกันนะครับมื้อนี้ นะครับก็หวังว่าสิถูกใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่นะครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆส่งข่าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่หูนะครับพิกัดที่มามื้อนี้ก็บอกอีกเทื่อนึงนะครับ สำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้นะครับอยู่บ้านหนองแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาปิดคลิปอยู่นี่เข้ามาทั้งป่าหนองแปกนะครับ เอาละครับก็ถ้ามากหรือว่าจังใดก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับถูกใจอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์ต่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแม่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปและก็เพื่อหูข่าวสารใหม่ๆนะครับจากป่าจากเห็ด แต่ละมือนะครับว่าเห็ดชนิดใดสิเกิดแน่หรือว่าสิหาอยู่หากินแนวใดนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันก็ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรวมทั้งญาติสนิทมิตรสหายครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับมีความสุขความเจริญร่ำรวยทั้งด้าน ร่างกายและก็จิตใจร่ำรวยเงินทองนำนะครับทั้งทรัพย์สินรอบด้านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ